สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้า เฮ้ยเฮ้ยครัวบ้านๆ ครัว by ภาษา อยากกินก็ทำเอา เมนูนำเสนอวันนี้เป็น ผัดกระเพราเครื่องในไก่ นี้กำลังเป็นพริก กับกระเทียม คั่วกับน้ำมันเล็กน้อย ให้มีความหอม โอ้ยแทบหน้าเก่าคนเดิม โบกระบวยคู่ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเครื่องในไก่ที่เรา เรียกว่า ต้มในน้ำเดือด สักสองสามนาทีพอให้สะดุ้งและสุกเล็กน้อยตั้งพักรอ ไว้อันนี้ก็จะเป็นกระเพรา กระเพรา อืมอันนี้เป็น หางปลาสวาย ของดีจังหวัดชัยนาทรสมือคุณแครัตเนียมทอง แซ่บเป็นตาแซ่บทอดกรุบกรอบเดี๋ยวเรากลับมาดูที่กระทะ อันนี้ก็ใส่น้ำลงไปแล้ว อ๋อ อืม สีสวยกลิ่นหอมคือเก่า สีสวยกลิ่นหอมตอนนี้ ฉุนมาก ก็จะเริ่มปรุงรส ถ้าเราไม่ทำการ ต้มเครื่องในไก่ไว้หรือลวก ไว้เวลาผัดจะเหม็นคาวแล้วก็จะสุกยาก อันนี้เราก็ต้มทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม นาทีก็เอาขึ้น ให้สะเด็ดน้ำ เวลาผัดก็จะได้ไม่ใช้เวลานาน ถ้าใครไม่ชอบเครื่องในไก่จะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ ก็ได้ แล้วแต่มัก ชูรสแล้วอูมามิแล้ว ตัดความจัดจ้านโดยน้ำตาลสักเล็กน้อย ไม่ใส่เยอะ ขาดไม่ได้ น้ำปลา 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 มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สมาชิกของเราก็จะมี นายช่างสมถุย รถน้อยหั่นแน่ บุญชัยเย็นใจกฤษณมณีวงศ์ น้องบัว และน้องนัท จากเฮาห้าหนึ่ง แล้วก็ยังมีน้องแต้ม มาเสริมกำลังของแสนประสะ ตอนนี้สีสวยกลิ่นหอมมาก เดือด ปุดปัดปุดปัด โอ้ย เป็นตาแสบ เป็นตาแสบ ตอนนี้ใช้เครื่องในไก่ หนึ่ง หนึ่งกิโล เครื่องในไก่หนึ่งกิโล น่าจะลดความเผ็ดแอมด้วย ปลาสวายทอด ใส่กระเพราลงไป ของดีของอร่อยหากินยากหางปลาสวาย แครัตเนียมทองแจ้งมาว่าสองแดดนะเพื่อน หมดแล้วสองจานสุดท้าย ตอนนี้รสชาติ ได้ ความงวดของน้ำเริ่มได้ เผ็ดแน่นอนเผ็ดแน่นอน
ใช่แล้วก็
ชิมยังเนี่ย
ยัง เอา
อืม ลืมซะแล้วน้ำมันหอย สีสวยกลิ่นหอม อืม เพิ่มความนัวอีกสักนิดด้วยน้ำมันหอย ไม่ต้องแห้งมากไม่ต้องงวดมากเสียดายน้ำ
ทำไมแก๊สไม่แรงเลย
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ